สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันกับลิงค์ดูบอลในช่วงข่าวเด่นประจำวันนะครับ วันนี้ผมได้หยิบเอาข่าวนี้ขึ้นมานะฮะมาดริดไฟเขียว แผนด่วนล่าเทรนท์ตลาดมกราคมนี้นะครับเรอัลมาดริดครับจะลองยื่นข้อเสนอขอซื้อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับไม่รอให้หมดสัญญากับทางลิเวอร์พูลหลังจากจบซีซั่นนั่นเองนะครับโดยมาก้าครับสื่อสเปนรายงานว่าเรอัลมาดริดกำลังพิจารณาว่าการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวาถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับที่จะต้องรีบดำเนินการตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เลยนะครับโดยเป้าหมายหลักของพวกเขาอยู่ที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่อนาคตกับลิเวอร์พูลไม่มีความแน่นอนนั่นเองนะครับตามรายงานระบุว่าผู้บริหารด้านกีฬาของเรอัลมาดริดได้พิจารณาแนวทางที่มีความเป็นไปได้มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็มีบทสรุปว่าตำแหน่งแบ็คขวานะครับมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมทัพและก็กลายเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับหลังจากมองปัญหาในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมานะครับอาการบาดเจ็บที่รุนแรงของดานี่คาบาคาวที่จะต้องพักฟื้นนานหลายเดือนนะครับประกอบกับเทรนเนอร์อย่างคาร์โล อันเชลอตติไม่มีแบ็คขวาเบอร์ 2 เลยทำให้ต้องถอยลูคัสบาสเกตนะครับมาลงเล่นในตำแหน่งนี้อีกครั้งและจะต้องใช้งานไปตลอดในช่วงที่เหลือของฤดูกาล 2024-2025 นะครับทั้งนี้ลิเวอร์พูลครับยังไม่มีความมั่นใจว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้หรือไม่นะครับแต่หากเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับก่อนถึงมกราคมเรอัลมาดริดนะครับก็จะต้องหันหาเป้าหมายอื่นนั่นเองนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์ลิงค์ดูบอลไว้ด้วยแล้วกันนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ